ซ้ายกระแทกเบิกร่องนำทางแล้วก็ขวาเติมเต็มครับ
ครับผม
ครึ่งปากครึ่งจมูกนี่แตกเละเทะไปหมดแล้วครับบาลองไซ
มาถือว่าทำได้ดีเลยครับนี่ก็ช่วงยกที่ 5 แล้วนะครับก็ขอเชิญร่วมงานคืนสู่เหย้าครับวิไลเทคนิคชุมพรทุกรุ่นนะครับในวันที่ 10 สิงหาคมเวลา 17 นาฬิกานะครับก็ซื้อบัตรได้ที่ฝ่ายการเงินนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0828946399 ครับ
ครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่มาร่วมในการจัดงานในครั้งนี้ครับไม่ว่าจะเป็นพระท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านผอ.เดชใจกล้านะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายต่อหลายท่านเลยนะครับทนายต่อยก็มาคุณสมบูรณ์นิรุตติเมธีก็มานะครับแล้วก็ท่านดร.จรินทร์สวนแก้วนะครับคุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์นี่ถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่ครับแล้วก็ทางตัวแทนจากสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยครับคุณ สมชาติเจริญวัชรวิทย์ครับท่านนายกสมาคมกีฬามวยอาชีพมวยแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็อีกหลายต่อหลายท่านครับมาร่วมกันในวันนี้ครับ
ก็ถือว่าเป็นการรวมพลังกันครับเป็นวันสำคัญของชาติครับ วันพ่อแห่งชาติวันแม่แห่งชาติ แล้วปีนี้ครบ 62 พรรษามหาวิทยาลัยลงกรณ์ด้วยครับจัดมวยรายการดีเลยครับหลังจากนี้ก็เป็นการชิงแชมป์สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกนะครับหลายคู่ครับมีทั้งชายแล้วก็หญิงครับคุณ
ครับผม
ครับ
กิติพงศ์ครับ
ครับ วันนี้เนี่ยมีทั้งมวยสากลแล้วก็มวยไทยนะครับบนเวทีในขณะนี้ครับมวยสากลอยู่ในช่วงของยกที่ 5 แล้วนะครับ นกกระทิงแดงยิมยังชกลักษณะว่าเอาใจแฟนมวยครับเดินเปิดเกมตั้งแต่ต้นเลยทีเดียว
ครับ แต่ว่าเฮนริกบรองไซแกก็ทนเหลือเกินครับนักชกจาก อินโดนีเซียรายนี้มีจังหวะตอบโต้มานี่น่าสนใจเหมือนกันครับเพราะว่านบเองนี่ประมาทไม่ได้นะครับไม่ใช่เดินเดินเพลินโดนส่วนตุ้งลงเปลไปนี่ทุกอย่างช้อยปิดฉากเลย
ครับ นะครับ
เริ่มจะฮุกซ้ายเข้าอีกแล้วครับนี่ครับล้วงชายโครง
โอ้โห
ตัดลำตัวศีรษะชนศีรษะปลายเท้าเหยียบกันแล้วครับนาทีนี้
ฮะ โดนตัดลำตัวเยอะๆแบบโอ้โหเจอซ้ายไปอีกทีนะครับบาลองไซ
อ้าวแล้วดู บาลองไซพยายามจะพลิกตัวเองกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบแล้วนะครับพลิกออกจากมุมแล้วกลับมาเป็นฝ่ายรุกได้แล้วครับโดนนบสวนเข้าไปครับเต็มเต็ม
เอาครับ ไล่เข้าสามเหลี่ยมแล้วครับหนีออกไม่ออกตื้อจริงๆครับโอ้โหดูครับใส่กันแบบไม่ประหยัดหมัดเลยครับต่างคนต่างรัวครับเราได้เนื้อครับ
มาต้องขอเกาะไว้หน่อยครับบาลองไซแต่ว่านบ <laughs> นะครับไม่ยอมให้เกาะง่ายๆหมดยกที่ 5 ครับ